สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเจ้าช่องอ้อน อัจฉราชาแนลนะคะ พี่น้องขามื้อนี้น่ะอ้อน อัจฉราน่ะ จะพาพี่น้องไปตามฮอยลิซ่านะคะ <laughs> ป๊าดโถพี่น้อง สมาดังคักจังเด้ สิพาไป อันลูกชิ้นยืนกินพี่น้อง ลูกชิ้นยืนกินจั่งใดติ เอ้าพี่น้องเบิ่งค่ะแม่ เบิ่ง สิพาเบิ่งเด้อ เบิ่ง ตามมา นี่ พี่น้องคะ ตามฮอยลิซ่าค่ะพี่น้อง นี่ ลูกชิ้นยืนกิน <laughs> เอ้า บ่เชื่อติล่ะเถียง เอ้า ลูกชิ้นลิซ่าแหม กะลิซ่าบอกว่าลูกชิ้นยืนกินน่ะ บ่ เถียง เอ้า ข่อยบ่ได้นั่งกินเด้นี่ เห็นบ่นี่ ข่อยบ่ได้นั่งกินนะ เห็นบ่ ข่อยยืนกินน่ะ ข่อยยืนกิน อ้อน อัจฉรา ตามฮอยลิซ่า ลูกชิ้นยืนกิน จิ้ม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  เอ้า ผิดหม่องใด ของคนไปนั่งกินแหม สมมติดังคักกับพี่น้อง อยู่กู่แก้วก็มี ลูกชิ้นยืนกิน เพราะว่าข่อยยืนกินลูกชิ้น <laughs> อยู่กู่แก้ว อยู่สำนักงานเสียงวิหค จะมีลูกชิ้นยืนกิน เป็นไง บ่ได้ผิดเด้อล่ะ แซ่บ ลูกชิ้นยืนกินตามรอยลิซ่า ของแซ่บเลยเนาะ ลองนั่งกินจักบาทกันนะ จะแซ่บป่ะ นั่งกินเนาะ เบิ่งสินั่งกิน เนาะ นั่งกินเนาะ อันนี้ลูกชิ้นนั่งกิน ลองนั่งกินเบิ่งจักบาทกันมันสิแซ่บบ่ นะ ลองนั่งกิน โอ้ สัมพ่อ มันต้องยืนกินเด้ เออ ค่ะ มันบ่แซ่บ นั่งกินบ่แซ่บอีหลี มันต้องยืนเนาะ อีหลีอะ เออ มันต้องยืนกินอะ บ่แซ่บยืนกินไหม มาเมือง ขอยืนกิน เอาสิยืนกิน บ่ต้องไปหาบุรีรัมย์พี่น้อง กิน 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 พอยืนแล้วแซ่บด้วยล่ะ ต้องเรื่อง พามาตามรอยลิซ่า